ก่อนจะไปรับชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจ DK อะไหล่แต่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากลับมาที่อู่ช่างกี้ หงุดหงิดนะครับ ที่อู่อ่าอำนาจเจริญนะครับ มาดูว่าวันนี้เขาจะมีอะไรให้เราดูนะครับ อันนี้ก็คงเป็นรถของเจ้าสำนักนะครับ อันนี้ก็คงเป็น รถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที พี เอส นะครับที่ มีคลิปออกมานะครับ
แน่โตมีแห้งสุดยอดโคตรแสบเลย เขาแล้วเลย บ่ต้องเขาตาถึงสกิลซื้อกับแสบ กลับเลย กลับเลยบ่ได้
สภาพตละอนะครับ
กลับ
รถบ้านมาเลย กำลังประกอบกันอย่างเมามันนะครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นซูเปอร์โอเพ่นนะครับ ห้าสิบแปดชักห้านะครับ ขายนะครับคันนี้เผื่อมีใครสนใจนะครับ
สั่นน้ำไหม
มือสั่น ข้าวไว้ดีครับ ชุดระบบน้ำมันนะครับ ถังมีเนียม แผงคอมีเนียม คอย เอ็ม เอส ดี นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ก็มีเรือนคอรีด น่าจะเป็นคอรีด ล้วงมาแล้วนะครับ ก็มีเรือนน่าจะเป็น สามสิบมิลนะครับตัวนี้ อาร์มยืด โช้คคอมบิตตัวหนึ่ง ที่ปรับ แก๊สซี่ โช้คตัดแกน แผงคอมีเนียมมีพวกอุปกรณ์ไล่เบาทั้งหลายครับ ต้องถามว่าหมดเท่าไหร่นะครับคันคันนี้นะครับ ถามไปทางช่างดีกว่าว่าหมดเท่าไหร่ พอพอบอกได้ไหมครับว่าคันนี้นี่หมดเท่าไหร่
ก็เกือบ
ซูเปอร์โอเพ่น
เกือบเกือบแสนครับ
หมดเกือบแสนนะครับ ถ้าใครอยาก ลองเป็น สปอนเซอร์หรืออยากมีรถแข่งของตัวเองนะครับ ก็ลองลอง ติดต่อเข้ามาดูนะครับ หรือใครอยากสร้างเองก็ ลองติดต่อ เข้ามาดูครับ เบอร์ตามนี้นะครับส่วนวันนี้เราจะพามาดูนะครับ เป็นชุด รถแข่งนะครับ ห้าสิบสาม นะครับ ท่อนล่าง เดิมหรือท่อนล่างเปิด เปิด ท่อนล่างเปิดนะครับ ว่ามันใช้ใช้งบเท่าไหร่ แล้วก็มันมันทำอะไรได้บ้างในในกติกาของ ห้าสิบสามมิล ต้องให้ช่างเขาบอกนะครับว่า ในกติกาเนี่ยเขา มีมีระบุอะไรไว้บ้างว่าห้ามอะไรบ้างประมาณนี้ครับ ในในกติกา ห้าสิบสาม ท่อนล่างเปิดนี้มัน มันต้อง รถเรารถรถต้องต้องเซตยังไงบ้าง มีมียังไงบ้าง
ก็ ห้าสิบสามมิลวาล์วเดิมเรือนไม่เกินสามสิบมิลท่อนล่าง ชักเดิม นอกนั้นก็โมได้เต็มที่ทุกอย่างครับน้ำมัน ปั๊ม กล่องดีแม็ก
ชุดชุดเกียร์ครับตรงนี้ชุดเกียร์เปลี่ยนได้ไหม
ชุดเกียร์เปลี่ยนได้ครับ ท่อนล่างเปิดทำได้หมดเลยยกเว้น ช่วงชักต้องเดิม
ยืดชัก ก็คือ เจาะไล่เบาทุกอย่างได้หมด
ครับผม
ก้านสั้นได้
ก้านเดิมครับ
การต้องเป็นการเดิมด้วย
ครับ
แล้วแล้ววาล์วนี่เราขยายได้หรือเปล่า
วาล์วต้องเป็นวาล์วเดิมครับ วาล์วเดิมเรือนไม่เกินสามสิบมิล
วาล์วเดิมแต่ว่าไล่เบาได้
ได้ครับ
ไล่เบาได้ ฝาเดิมแท้ พวกสปริงหัวเทียนพวกนี้ก็ทำได้หมด
ครับได้เต็มที่เลย
ก็ ที่กติกาก็เป็นชักเดิมลูกไม่เกินห้าสิบสามมิล ท่อนล่างเปิดทำได้ทุกอย่างยกเว้น ยืดชักนะครับ ถ้าถ้าเราจะสร้างรถแข่งคันหนึ่งเราเราต้องมีงบประมาณเท่าไหร่ คัน
ประมาณ
ห้าสิบสามมิลอ่ะ
สามมิลเฉพาะตัวเครื่อง ก็อยู่
ผมผมมีรถอ่ะเวฟร้อยสิบไอเนี่ยผมขับมาเลยผมบอกอยากลงสนามรุ่นนี้ผมต้อง ถือเงินมาเท่าไหร่
ถ้ารวมสภาพรถด้วยก็อยู่ประมาณ หกหมื่นครับ ประมาณหกหมื่น
หกหมื่นก็คือเป็นรถเดิมๆมาแล้วก็พร้อม
รถเดิมๆมาครับ
เอาไปแข่งเลย
ครับผม เดิมๆพอเครื่องก็อยู่ประมาณถ้าส่งเวลาก็อยู่ประมาณสามหมื่น รวมทุกอย่างกล่องท่อคอย ทุกอย่างได้ครบหมดครับส่งเวลาไม่รวม
สเต็ปนี้นี่ถ้าถ้าเราส่งเวลานี่ส่งประมาณเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวนี้วิ่งร้อยสาม ร้อยสามสิบโล สองร้อยเมตร วิ่งกันอยู่แปดแปดต้นๆครับ
แปดจุดแปดวิ ต้น ต้องต้องบอกน้องๆก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ก็คือเป็นรถที่ใช้ในการแข่งขันบนในสนามเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้ไปใช้แข่งขันบนถนนนะครับ อันนี้ก็เป็นการประกอบเครื่องนะครับ อันนี้ทำไมเราต้องใช้ประแจปอนในการประกอบทั้งที่เราเราใช้ประแจปกติก็ได้
ก็พวกเคแลนนี่นะครับแรงขันน็อตแต่ละตัวมันต้องเท่ากัน โดยเฉพาะน็อตฝา เพราะมันจะ เหมือนมันจะเอียงไปข้างหนึ่งครับถ้าขันไม่เท่ากันมันจะกดลงไม่เท่ากัน แล้วแรงตึงของน็อต จะได้เท่ากันทุกตัว
ก็เป็นเหมือน ความละเอียดนะครับในการประกอบนะครับ น้องเข้ามาประกอบอยากได้ชุดห้าสิบสามมิลงบ ไม่เกิน ห้าพัน บาท
ครับ
มันมันจะได้อะไรบ้าง
ก็มีเสื้อลูก แคมฝาสปริงวาล์ว เรือนหัวฉีด แล้วก็อยู่นี่เขาอยู่นี่ถ้าทำชุด ห้าพัน จะฟรี remap ด้วย remap ให้ฟรีๆ
ก็คือจบทุกอย่างในงบ ห้าพัน บาท
ครับผม หน้าไม้ส่งหน้าไม้ จมทุกคัน
งบห้าพันนะครับ ก็จะมี ลูกสูบห้าสามชุดเสื้อห้าสามมีแคมมีหัวฉีดนะครับ มีระบบ พวก remap พวกนี้ให้ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ครับ ร้านร้านนี้อยู่ที่ไหนครับ สมมติมาแบบคนไม่รู้เลย
คนไม่รู้
ถ้าเราเข้ามามาถึงอำนาจปั๊บเอาเดี๋ยวเราอยากไปร้านช่างกี้เนี่ย เราต้องไปทางไหนต่อ
เส้นอำนาจ
หรือปักปักหมุดที่ไหนที่มันง่ายที่สุด
ปักหมุดที่ง่ายสุดโรงเรียนอำนาจเจริญวิทยาคมครับ หน้าโรงเรียนเลยครับ เข้ามาขวามือเห็นป้ายหน้าร้านใหญ่ๆ ใช่เลย
ร้านร้านเปิดกี่โมงครับในนี้
ร้านเปิด เก้าโมงเช้าครับ ปิดหกโมงเย็น
เก้าโมงเช้านะครับ มาได้นะครับ
แต่ถ้ามาหลังหกโมงมันจะไม่ไม่เจอช่างครับ
แล้ว ช่างช่างไปเที่ยวน่าจะไปกินเที่ยว
กินเบียร์แล้ว
น่าจะไปเที่ยวก็กินเบียร์ครับตอนนี้
อืม ต้องกินเบียร์
ครับนี่ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เรามาฟังเสียงสตาร์ทครับ
มัน
มันเบิด
ขี้หูไม่เหลือแล้วครับตอนนี้เนี่ย พอใจนะครับ
ครับพรุ่งนี้ลุยเต็มระบบ
เดี๋ยวระบบอีกแล้ว ตรงนี้เราไปสนามที่สนามไหนครับเนี่ย
ผาดงไทยแลนด์ครับอุบล
หาบอยนะครับยากุซ่าเจอกันครับผม ติดแล้วนะครับรันอินอยู่ครับ วันนี้ก็คงหมดจ็อบนะครับแล้วก็พบกันพรุ่งนี้นะครับกับสนามบอยยากุซ่านะครับเราจะไปดูกันว่าคันเนี้ย จะ ตอบเวลาเท่าไหร่นะครับ จะได้เป็นที่เขาว่าหรือเปล่า ครับผมสวัสดีครับ